Young Wolf เป็นสตูดิโอแล้วก็เป็นพื้นที่แกลเลอรี่ของเพื่อนๆนะนะคะ ผู้หญิง สี่ คนที่มารวมตัวกัน คำว่า Young Wolf เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเหมือนคำไทยกับคำภาษาอังกฤษ Young ก็คือยังคงทำงานศิลปะกันอยู่ Young อีกอันนึงที่แปลว่ายังไม่ค่อยโตนัก ยังวัยรุ่นอยู่ มันมาจากความรู้สึกของพวกเราที่ว่าเพิ่งก้าวเข้ามาเริ่มต้นที่ River City ด้วย แล้วก็เพิ่งก้าวเข้ามาที่จะทำงานศิลปะให้เป็นที่ออกมาสายตาของสาธารณะจริงๆ
เทคนิคของปูนะคะก็จะเป็นสีน้ำค่ะ แล้วก็เป็นเทคนิคผสม ซึ่งเทคนิคผสมตรงนี้ก็คือเป็นเทคนิคการวาดสีน้ำลงบนกระดาษก่อนนะคะ แล้วก็ไป die cut จัดวางองค์ประกอบในคอม แล้วก็พิมพ์ออกมาบนผ้า canvas ค่ะ คอนเซปต์งานของปูก็จะเป็นแบบว่าผู้หญิงผู้หญิงค่ะแล้วมีความเป็นผู้หญิงสูง แล้วก็เป็นสิ่งที่ชวนฝันแล้วก็ผสมความแฟนตาซีเอาไว้นิดๆด้วยค่ะ
เป็นเทคนิคคือ oil on canvas นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น oil บางอันที่อยู่บนกระดาษเนี่ยก็จะใช้เรื่องของสีชอล์กสีพาสเทล หรือรวมถึง charcoal ด้วย เป็นลักษณะงานที่มันเหมือนเป็น landscape แต่ว่าเป็น landscape ที่ไม่ใช่ landscape ในที่นั้นจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะวาด landscape แต่ตั้งใจจะวาดสภาวะบางอย่าง โมงยามบางอย่าง ผ่าน landscape แล้วก็ object บาง object ที่ปรากฏอยู่ในภาพ ก็เป็นงานแบบ expression เนาะ แต่ว่ามันก็คือกึ่งจริง กึ่งไม่จริง อูอยากจะวาดสิ่งที่แบบเหมือนชวนคุยชวนคิดอะค่ะ ผ่านภาพต่างๆ ในงานข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่วาดบนกระดาษแบบเร็วๆ เลือกใช้เทคนิคพวกสีชอล์กหรือ charcoal
ก็คือสีอะคริลิกบนผ้าใบซะส่วนใหญ่ สไตล์งานเนี่ยมันก็จะเป็น pop art ผสมกับ cubism นิดๆก็ไม่ได้เยอะหรอกไม่ได้ชัดเจนมาก แต่ว่าก็มีกลิ่นของมันอยู่อะค่ะอีชอบใช้คู่สีที่มันเป็นคู่สีตรงกันข้าม ให้มันอยู่ใกล้ๆกัน เพื่อที่จะให้มันแบบมีความแตกต่าง แต่ว่ามันก็สวยมันไม่ไม่ได้ตัดกันจนแบบว่าดูแล้วมันเหมือนคนละภาพชอบใช้สีให้งานดูสนุก ให้ดูแล้วมันแบบพอคนมายืนมองงานเราแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ยิ้มยิ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เทคนิค Acrylic on Canvas ค่ะแรงบันดาลใจก็จากสัญชาตญาณของสัตว์ เวลาเรามองสัตว์เราจะเห็นสัญชาตญาณของเขา ซึ่งมันก็คือใกล้เคียงกับเรา เพราะว่ามนุษย์กับสัตว์จะมีสัญชาตญาณที่เหมือนเหมือนกัน เช่น ความกลัว ความหวาดระแวง การจ้องมอง การป้องกันตัว พอเราเห็นเราก็เกิดภาพ เกิดจินตนาการ เกิดความรู้สึกก็เลยเอามารวมกันทำให้เกิดภาพนี้ขึ้นมาค่ะ อยากให้ทุกๆคนทุกๆสายอาชีพที่ไม่ใช่เฉพาะวงการศิลปะอย่างเดียวได้เข้ามาดู
เพราะว่าที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการสร้างสรรค์เหมาะกับการที่จะมาเรียนรู้ แล้วก็เหมาะกับการที่จะมาร่วมแบ่งปันกัน โดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะชั้นสามโซนแอร์แต่ก็มีงานที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มาดูแล้วก็จะได้แรงบันดาลใจค่ะ ได้ความคิดบางอย่างที่อาจจะทำให้เราแบบมีไฟหรืออะไรบางอย่างในการทำงานขึ้นมา